Iron Car สวัสดีครับ คลิปนี้เรายังอยู่ในหัวข้อที่2อยู่ครับคือความเข้าใจรถ เมื่อเราอยู่ในรถเนี่ยนะฮะ จะเหมือนกับว่าเราอวตารร่างกายของเราเนี่ยมาอยู่ในรถเพราะฉะนั้น space ของเราเนี่ยจะไม่ใช่แค่ตัวเราอีกต่อไปแล้วแต่ space รอบข้างของเราเนี่ยก็คือรถนั่นเองเพราะฉะนั้นข้างหน้าสุดเนี่ยก็คือตั้งแต่กันชนหน้าใช่ไหมฮะ และข้างซ้ายข้างขวาจนถึงข้างหลังเนี่ยร่างกายของเรากลายเป็นรถแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกะระยะเนี่ยจึงต้องเกิดขึ้นใหม่ครับ เวลาเราเดินเหินตามปกตินี่ใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าแขนของเราอยู่ตรงนี้เดินเพื่อไม่ให้แขนเราเหวี่ยงไปชนเสาหรือชนโต๊ะตู้เตียงใช่ไหมฮะ เมื่อเราอยู่ในรถก็เช่นกันครับ เราต้องสร้างทักษะใหม่ขึ้นมาคือการกะระยะได้ ว่าข้างหน้ารถอยู่ตรงจุดไหน อยู่ไกลจาก สิ่งกีดขวางข้างหน้าเท่าไหร่เราต้องกะได้ครับว่าอยู่จุดไหนจุดไหนแต่เข้าใจครับสำหรับน้องๆที่ฝึกขับรถใหม่ๆเนี่ยย่อมไม่สามารถกะได้ว่าเอ๊ะข้างหน้าเนี่ยมันมองไม่เห็นใช่ไหมฮะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นหน้าตัดอย่างเงี้ยอย่างที่น้องเห็นในภาพรถแบบเนี้ยใช่ไหมฮะแล้วข้างหลังเนี่ย ข้างหลังของเราเนี่ยมันจะชนไหมเวลา ถอยหลังไป วันนี้ครับเราก็มีทริคง่ายๆที่จะให้น้องๆลองไปทำตามได้ นะฮะก็ สามารถฝึกกันได้นะฮะ โดยการกะระยะซึ่งก็ต้องมีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวขอไปหยิบอุปกรณ์นิดนึงครับ ครับนี่คืออุปกรณ์ในการฝึกนะครับ ก็คือเราต้องมี เรียกว่า ไม้เสียบลูกโป่งนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเราอยู่หน้ารถเนี่ยเมื่อสักครู่เราอยู่ที่ตรงคนขับเห็นไหมฮะแล้วเราก็มองมาข้างหน้าเนี่ยเราต้องกะให้ได้ว่าจากคนขับมาข้างหน้าเนี่ยคือระยะเท่าไหร่เพื่อที่เราจะได้กะ ระยะได้ว่า รถจะไม่ชน เมื่อเจอสิ่งกีดขวางข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อุปกรณ์นี้เลยครับ นำมาติดข้างหน้าได้เลยครับ อันนี้คือหน้าซ้ายเห็นไหมครับนี่คือหน้าซ้ายวันนั้นเราจะติดตรงนี้ ใช่ไหมฮะเสาเนี่ยก็จะบอกว่าหน้าซ้ายของเราอยู่ตรงนี้ ซึ่งหน้าซ้ายเนี่ยเพื่อที่จะ รู้ว่าเวลาเราเจอ ขอบถนน หรือ ระยะต่างๆเนี่ยขอบรั้วเนี่ยหน้าซ้ายของเราเนี่ยจะต้องไม่ชน ซึ่งหน้าซ้ายเนี่ยมันก็จะ ต้องบวกระยะที่เป็นด้านหน้ากันชนรถด้วยใช่ไหมฮะ ครับตอนนี้เราก็จะมาติด หน้าขวา หน้าขวาเราติดตรงนี้ครับ คือติดด้านหน้าเลย นี่ครับ ส่วนเสาอันนี้เราก็จะรู้ว่าด้านหน้าเราอยู่ตรงนี้ซึ่งเราต้องรู้ระยะนะฮะว่าประมาณ วานึงเนี่ยวามนุษย์เนี่ยนะฮะก็จะเป็น ด้านข้างของรถ นะฮะอันเนี้ยเราต้องจำไว้นะเราดูจากภายนอกรถเราต้องจำไว้ อ่ะเรามาดู หลังรถด้วยกัน ส่วนหลังรถเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ารถรุ่นนี้มันจะมี ที่ปัดน้ำฝนหลังซึ่งเราก็ดูจากที่ปัดน้ำฝนหลังก็ได้แล้วก็บวกระยะ ท้ายรถมานิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดใคร มีท้ายที่ยาวออกมาเป็นท้ายที่ใส่ของได้เนี่ยเราก็ติดตรงนี้เข้าไปนิดนึง เอาละครับตอนนี้เราก็จะได้เสาที่บอกว่า ตรงนี้นะ มันก็คือด้านหลังนะไม่ใช่สุดตรงนี้แต่เห็นไหมครับโดยความละเอียดก็คือมันยังมีตรงกันชนอีกนิดนึงซึ่งเราก็ต้องเว้นไว้ประมาณ คืบหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งของมนุษย์เนี่ยนะฮะสั้นๆ โอเคเรามาดูด้วยกัน เห็นไหมครับ เราก็จะได้สองเสานี่แหละ เสาหน้าซ้ายก็คือ เป็นขอบซ้ายเลยที่อยู่ติดเลยเป็นขอบซ้ายเลย ใช่ไหมฮะแต่เราก็ยังมีหูช้างกระจกหูช้างทางซ้าย เป็นระยะออกไปอีกซึ่งเราต้องเว้นไว้ได้ด้วย ส่วนข้างหน้าเห็นไหมครับมันก็จะ อยู่ตรงนี้เป็นเสาเหลืองอันนี้ใช่ไหมฮะส่วนข้างหลังนี่ก็คือเสาสีเขียวซึ่งเลย ที่ปัดน้ำฝนหลังไปนิดหน่อยใช่ไหมฮะอันเนี้ย เมื่อน้องทำอย่างเงี้ยขอให้น้องสร้างความคุ้นเคยครับ สักวันหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ครับไม่มีใครบอกได้แต่เมื่อน้องคุ้นเคยเนี่ยน้องก็จะรู้ว่าโอ้เมื่อเรานั่งอยู่ตรงนี้นะ รถข้างหน้าข้างหน้าของเราเนี่ยมันคือระยะตรงนี้ใช่ไหมฮะซึ่งเมื่อน้องเป็นแล้วเนี่ยน้องก็เอาออกไปได้เลยเพราะว่าติดไว้ตลอดไม่ได้รถมันไม่สวยใช่ไหมฮะ เนี่ยแหละครับนี่ก็คือวิธีการกะระยะอ่ะเราลองมาเทสกันดูว่า เมื่อเรามีเสาเนี่ยมันง่ายแค่ไหนเราลองเดินหน้าดูครับเดินหน้าก็คือเปลี่ยนจากเกียร์ P เหยียบเบรกก่อนนะฮะแล้วมาเป็นเกียร์ D แล้วลองเดินหน้าด้วยกันเราก็จะรู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะชนจะใกล้ แท่นปูนตรงนั้นหรือเปล่าเราลองเคลื่อนที่ไปดูช้าๆนะครับนะฮะ เกียร์ออโต้พอปล่อยก็เคลื่อนแล้วแต่ต้อง control เบรกไว้นะครับ อันนี้คือสัญญาณคือประตูหลังปิดไม่แน่นนะฮะเราลองเคลื่อนไปข้างหน้าเห็นไหมครับเวลาเรามีเสาเราก็จะรู้แล้วว่าใกล้หรือยังใกล้หรือยังใกล้หรือยัง ใช่ไหมฮะ นี่ใกล้แท่นปูนหรือยังใกล้แท่นปูนข้างหน้านี้หรือยัง ใช่ไหมฮะลองไปใกล้นิดดูสิ โอเคสมมุติเราว่าอันนี้ใกล้แล้วเราลองลงไปเช็คนิดนึงครับในการฝึกเราลองไปเช็คว่า แล้วข้างหน้าของเราเนี่ยมันห่างหรือไกลจากแท่นปูนเท่าไหร่ ไปดูด้วยกันครับ เห็นไหมครับนี่คือระยะที่เราเช็คก็คือ ไอ้ตรงนี้คือเสาที่เราเห็นจากข้างในใช่ไหมฮะแต่พอมาดูของจริงเนี่ยมันก็ยัง ไกลจากแท่นปูนเท่าไหร่30เซน ใช่ไหมฮะ33 35เซนใช่ไหมฮะเราก็จะรู้แล้วว่าระยะนี้เนี่ย มันห่างเท่านี้นะ เราก็เก็บความเคยชินไว้ในสมองของเราครับ นี่ครับเก็บความเป็นความเคยชินไว้ในสมองเราว่าจากเสาเนี้ยจากแท่นปูนตรงเนี้ยเรากะได้โอ้โหนี่ มันห่างกัน3เซนเลยนะใช่ไหมฮะแต่ซึ่งดีแล้วครับเราไม่ต้องชิดมากครับในความเป็นจริงใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราลองมาเทสทางซ้ายดูว่า เราจะชิดกับขอบปูนทางซ้ายได้ไหม ทุกครั้งที่ขับขี่ใส่เบลต์นะครับ เนี่ยนะครับส่วนข้างหลังเราก็ดู เส้นข้างหลังใช่ไหมฮะ เราก็จะรู้ระยะอันเนี้ยสร้างความคุ้นเคยสร้างความจดจำเอาไว้ครับในช่วงฝึก โอเคสมมุติในโจทย์เนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยขับรถเนี่ยไปชิดขอบซ้ายซึ่ง ถ้าเราไม่มีเส้นเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการให้ออกว่าโอ้ทางซ้ายของเราเนี่ยมันกะได้อยู่ตรงนั้นนะใช่ไหมฮะเราลองชิดดู เป็นไงเห็นไหมครับชิดไหมขอบปูนอยู่ตรงนั้น ซ้ายของเราอยู่ตรงนี้เราจะชิดได้แค่ไหนอันนี้ใช้ความเคยชินใช่ไหมครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราลงไปดูว่ามันใกล้หรือไกลเท่าไหนแต่เดี๋ยวจะบอกวิธีชิดให้อีกที เนี่ยครับจากในรถที่เรามองเนี่ยเราเหมือนจะชิดมากแล้วใช่ไหมฮะแต่มันก็ยังห่างโอ้โหห่างเป็นโยชน์เลยใช่ไหมฮะอันเนี้ยเราก็เก็บความเข้าใจเอาไว้ว่ามันห่างเท่านี้นะ ครับ แต่วิธีที่จะเช็คได้ง่ายก็คือเราต้องถอยหลังครับโดยเช็คกระจกหลังกระจกซ้าย ใช่ไหมฮะ เราใส่เกียร์ R แล้วเราก็หมุนพวงมาลัยเข้าไปให้มันชิดเห็นไหมฮะชิดหรือยังครับชิดแล้วใช่ไหมฮะเราก็คืนพวงมาลัย นี่แหละครับมันก็จะชิดมากขึ้น ใช่ไหมครับ นี่แหละก็คือการกะครับเราต้องรู้ว่าข้างหน้าซ้ายข้างหน้าของเราข้างหน้าขวาอยู่ระยะไหนรวมทั้ง ขอบประตูด้วยครับซึ่งอันนี้เราก็เหมือนตัวเราเลยครับตัวเรามีขอบประตูมีหูช้างเราก็ต้องรู้ว่ามันห่างหรือใกล้ กับ สิ่งกีดขวางทางขวาเท่าไหร่ทางซ้ายก็เหมือนกันครับใช้หูช้างเป็นเกณฑ์ใช่ไหมฮะ เราก็จะรู้โดยเราสามารถเช็คกระจกหลังได้ด้วยว่าเราห่างจากขอบพื้นถนนเท่าไหร่ใช่ไหมฮะข้างหลังก็เหมือนกันครับ ข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องใช้เซนส์แล้วว่า ท้ายของเราอ่ะอยู่เท่าไหร่นี่คือการกะล้วนๆครับนี่คือร่างกายใหม่ของเราครับ เชื่อว่าน้องไปนั่งฝึกนั่งเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะสามารถกะได้ครับเมื่อกะเป็นแล้วก็เอา เสาเหล่านี้ออกไปได้เลยครับเพราะว่าน้องสามารถทำความคุ้นเคยกับรถของเราได้แล้วซึ่งเป็นร่างกายใหม่ของเรา ครับขอบคุณครับติดตามต่อคลิปหน้าครับ